ค่ะมื้อนี้ผัดก๋วยเตี๋ยวผงกะหรี่อีกละ ตามคำเรียกร้องค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูประจำบ้าน กินเป็นประจำค่ะ กินยามใดก็บ่เบื่อค่ะ อันนี้เป็นกระเทียมสับค่ะ อันนี้เป็น เขือเทศค่ะ เขือเทศหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ อันนี้ก็เป็นหอม หอมหัวใหญ่หั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ก็คือหอมหัวใหญ่ อันนี้ก็เป็นแครอท แครอทก็หั่นเป็นลูกเต๋าคือกันค่ะ แต่ว่าแครอทมื้อนี้มีน้อยเดียวก็เลยได้ใส่น้อยเดียว ถ้ามีหลายก็ใส่หลายได้ค่ะ เพราะว่ามันใส่หลายมันสิหวานมันสิแซ่บเนาะ ขาดบ่ได้คือหมูสับค่ะ ก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่นี่ต้องมีหมูสับค่ะ เป็นของคู่กัน เอามาผัดร่วมกันเนาะค่ะ แซ่บๆนำกันอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ไปเบิ่งวิธีการผัดเนาะค่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินเอาไปผัดกินได้เนาะค่ะ กินในชีวิตประจำวันเฮานี่แหละค่ะ เพราะว่าเฮาหากินในตลาดบ่มีเลยค่ะ เพราะว่า บ่เห็นเขาเจ้าเฮ็ดขายค่ะตามท้องตลาด ส่วนมากเขาสิมีกินแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกไปจั่งซั้นเนาะค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อไปจั่งซั้น แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่นี่ เฮาบ่เคยเห็นเพิ่นผัดขาย ก็มื้อนี้ก็เลยสิมาผัด ผู้ใดสิเอาไปผัดกินประจำบ้านเฮาก็ได้เด้อค่ะ อันดับแรกเฮาก็ผัดกระเทียมนี่แหละค่ะก่อน ตามด้วยหอมใหญ่ แครอทนี่สิหั่นเล็กกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เราหั่นไปชิ้นใหญ่ หั่นชิ้นเล็กกว่านี้ก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ผงกะหรี่ลงเลยค่ะ หอม ฟังชื่อนี่บ่ค่อยเป็นตาแซ่บปานใดเนาะ ชื่อก็ได้ <laughs> ผงกะหรี่ แต่เวลากินเป็นหยังคือแซ่บแท้ หอม หอมชื่นใจ ปรุงรสเลย ซอสฝาเขียวนี่นะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ถ้าผู้ใดอยากแซ่บอยากอร่อยก็รสดี รสดีคือว่าชูรสแต่ว่าบ้านนี้บ่กินชูรสค่ะแต่สิใส่รสดีแทนใส่รสดีไปหน่อยนึงค่ะ นี่ล่ะค่ะแต่ว่าบ่ใส่ชูรสแต่แซ่บเด้อค่ะบ้านนี้เฮ็ดกับข้าวแซ่บฝีมือใส่ได้ เติมน้ำ เติมน้ำแล้วเราก็รอใส่แป้งค่ะแล้วก็ชิมรสอีกที่หนึ่งถ้าบ่พอดีเราก็เติมเอาเนาะค่ะ น้ำเดือดก็สิเอาแป้งลงเนาะค่ะปรุงเครื่องไปแล้ว ฟองมันนี่คือน้ำมันหมูน้ำมันมันออก น้ำมันหรือว่ายางพวก หอมพวก แครอทมะเขือเทศนี่มันไปบวกกันกับน้ำมันหมูมันก็สิเป็นฟองขึ้นมาก็ต้องค่อยช้อนออก มื้อนี้เราหั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยค่ะทุกอย่างเป็นลูกเต๋าชิ้นใหญ่ไปหน่อยปกติสิหั่นชิ้นเล็กๆเพราะว่าอยากกินเป็นผักเนาะถ้าหั่นชิ้นเล็กหลายเวลาเราผัดไปมันก็สิเละ แต่มื้อนี้ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่ไปหน่อยนึงเพื่อว่าสิได้กินตักได้ง่าย หากินในตลาดบ่มีเลยค่ะนอกจากเราสิผัดกินเองบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่เฮ็ดขายเบิ่ง คือว่าคนบ่ค่อยนิยมกินก็บ่ฮู้เขาบ่ทันรู้จักก็บ่ฮู้แต่ว่านี่ บ้านเฮาเฮ็ดกินเป็นประจำเนาะตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนาะเพิ่นพาเฮ็ดกินมาจั่งซี้ก็เฮ็ดกินมาจั่งซี้ แต่หลายคนเวลาเพิ่นมาบ้านเพิ่นมากินเพิ่นก็ว่าแซ่บซุคน มันหอมผงกะหรี่เนาะค่ะแล้วก็มันก็หวาน หวานแครอทหวานไอ้หอมใหญ่เนาะค่ะ มันครบรส จบแล้ว แซ่บๆอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้เอาคลิปวิธีผัดก๋วยเตี๋ยวผงกะหรี่มาแชร์ให้พี่ให้น้อง ผู้ใดที่มาติดตามช่องของเฮาอยากไปเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ สูตรของคนบ้านๆคนทุ่งกุลาพัดถิ่นนี่แหละค่ะเฮ็ดกินเป็นประจำอยู่บ้าน ผู้ใดบ่ลองเฮ็ดก็เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเส้นใหญ่ก็ได้บ่มีเส้นใหญ่เนาะค่ะบ้านเฮามีเส้นหมี่ก็ได้เฮามาแช่น้ำแล้วเฮาก็เอามาผัดคือเฮาผัดเฮ็ดราดหน้าล่ะค่ะ เฮาก็มาเฮ็ดน้ำแบบนี้ล่ะค่ะผัดตีกระเทียมสับกระเทียมเอามาผัดเหลืองแล้วเฮาก็เอาหมูลงเอา หอมใหญ่เอาแครอทลงเนาะค่ะมะเขือเทศลงใส่ผงกะหรี่ปรุงรสครบเครื่องล่ะค่ะตามใจชอบอยากใส่อันใดเฮาก็ใส่ได้ เฮ็ดแล้วเฮาก็เอามาราดกับเส้นนั่นล่ะแต่ขาดบ่ได้ก็คือผักกาดหอมนะคะลองราดเข้าไปแล้วก็กินแซ่บค่ะ คือเฮากินสลัดนั่นแหละค่ะราดแบบนั้นล่ะ จบคลิปไปแค่นี้ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เขามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลาด้วยค่ะ ก็ไปเบิ่งเนาะค่ะว่าเส้นเฮาก็ผัดไว้แล้ว ผักกาดหอมเฮาก็เตรียมไว้แล้วก็มีแต่สิกินเนาะค่ะอันนี้ผัดให้เบิ่งเนาะค่ะวิธีผัดเฮ็ดจั่งใดก็เอาไปเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิไปกิน เดี๋ยวสิไปตักราดใส่จานกินแล้วค่ะ ก็เอาผักกาดหอมรองจานก่อนเนาะค่ะแล้วก็เอาเส้นลงแล้วก็เฮาก็ตักราดกินแบบนี้แหละค่ะแซ่บๆกินแล้ว ขาดบ่ได้คือผักกาดหอมค่ะต้องกินกับผักกาดหอมนี่แหละนี่แหละคือก๋วยเตี๋ยวผัดผงกะหรี่ เมนูยอดฮิตประจำบ้านเนาะค่ะ กินเป็นประจำเฮ็ดกินเป็นประจำ เพราะว่าไปหากินข้างนอกบ่มีค่ะก็ต้องผัดกินเองเฮ็ดกินเอง เส้นเล็กเส้นใหญ่ตามใจชอบ กะสิกินแล้วเนาะค่ะจบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คนทุ่งกุลาพัดทินใครอยากกินก็ไปผัดกินเนาะค่ะเฮ็ดกินได้เด้อค่ะสุขูสุขคนสวัสดีค่ะ